ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราให้ท่านมาดูเครื่องสกรีน ยี่ห้อคีเวล ยี่ห้อคีเวลนี่ของไต้หวันนะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่องสกรีนขนาดใหญ่นะครับสกรีนฟิวเจอร์บอร์ด นะครับมันมีขนาดใหญ่ เครื่องนี้ใหญ่มากนะครับเนี่ยใหญ่มาก ที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะครับ เครื่องสกรีนฟิวเจอร์บอร์ด มีทั้งหมด สามตัว ไม่ใช่3ตัว4ตัวมีอันนี้สกรีน นี่อะไร สกรีนเสื้อผ้านะครับมันหมุนได้นะครับเนี่ย สกรีนเสื้อผ้าเป็นใยถ้าคนอยากจะสกรีนเสื้อผ้า อันนี้เครื่อง สกรีนยี่ห้อคีเวลไอ้นี่แถมนะครับเนี่ยตัวสกรีน ตัวนี้แถมเป็นเครื่องสกรีนเสื้อผ้า นี่เครื่องอบ เวลาสกรีนเสร็จเครื่องอบให้สีให้แห้ง นะครับ3ตัวเนี่ยซื้อมา2.5 ล้าน ยี่ห้อคีเวลเนี่ยครับ3,500,000 บาท ใช้ แค่3เดือน นะครับแล้วก็ไม่ได้ใช้อีกเลย นะครับไม่ได้ใช้อีกเลยก็เก็บ เก่าเก็บนะครับอันนี้เก่าเก็บเฉยๆยี่ห้อคีเวล สำหรับท่านที่จะซื้อไป ทำกิจการต่อสกรีนเสื้อผ้าสกรีนฟิวเจอร์บอร์ดสกรีนอะไรที่เป็น นะครับทำงานสกรีนได้สบายมากนะครับในเครื่องใหญ่มากนะครับ สกรีนผ้าไวนิลก็ได้ สกรีนธงชาติก็ได้สกรีนเสื้อก็ได้นะครับไอ้ที่ตัวสกรีนเสื้อ นะครับ ท่านสนใจก็ ลองชมได้นะครับทีนี้ไอ้เครื่องอีกตัวหนึ่ง ที่เป็นเครื่อง inkjet ของจีนนะครับ นี่ตัวนี้ล้านกว่าบาทนะครับยาวมากเลย หน้ากว้างนะครับยาวมากนี่ของจีน ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง นะครับ เราจะให้ชมตัวนี้อีกตัวหนึ่งตัวนี้ของมิมากินะครับ นี่เมื่อก่อนราคา 900,000 บาทอันนี้สามารถพิมพ์ ภายในและภายนอกได้สภาพก็ยังดีอยู่นะครับใช้ได้งานใช้งานได้ นะครับสภาพทำใช้งานได้นะครับไอ้ตัวนี้ก็ กำลังล้างอยู่นะครับกำลังทำความสะอาดอยู่เพราะเก็บมานาน อีกตัวหนึ่งก็เป็นเครื่อง inkjet นะครับ inkjet ขนาดใหญ่ยี่ห้อโพลาเจ็ตนะครับ นี่โพลาเจ็ตนะครับ ท่านดูเลยครับโพลาเจ็ตตัวนี้ใหญ่มากสูงท่วมหัวนะครับ ใหญ่ที่สุดแล้วครับ นี่ซื้อมา 3,600,000 บาท นี่ตัวนี้ใหญ่มาก สูงท่วมหัวคนนะครับ นี่สูงประมาณ180ได้ ความยาวแล้วก็ใหญ่ เครื่องใหญ่มาก มีกี่ตัวแล้วเนี่ยหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวหกตัวเจ็ดตัวเนี่ยนะครับ ราคาเบ็ดเสร็จแล้วทั้งหมด10 ล้านบาทนะครับ10 ล้านบาท แต่ขายเพียง300,000 บาทนะครับ สนใจมาซื้อได้นะครับ เท่าไหร่นะ โอเค ไม่ใช่300,000 บาทใช่ไหมขอโทษครับ350,000 บาท ขอโทษทีนะครับ350,000 บาท โอ้พูดผิดไปขอโทษ ขอแก้คำมา350,000นะครับ ต่อรองได้นะครับ ไม่เป็นไรเผลอๆลดเหลือ300,000ก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร แต่350,000นะครับ เดี๋ยวก็จะหาว่าพูดแล้วพูดอีกพูดผิดไป350,000แต่ต่อรองได้ไม่เป็นไร เขาบอกต่อรองได้ เจ้าของเขาบอกเขาขอใจดีนะครับ รีบซื้อนะครับ รีบซื้อนะครับ โอกาสดีมีน้อยนะครับ ไอ้เครื่องใหญ่ ๆ นี่แค่ใช้แค่3 เดือนเอง ทุกอย่างไปซ่อมแซมอีกนิดหน่อยก็ทำงานได้แล้วนะครับ หาเงินได้นะครับ หาเงินได้ ถ้าอยากมีอาชีพพิมพ์งานพิมพ์ขนาดใหญ่ เชิญครับ เชิญซื้อได้นะครับ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ